ฮัลโหลครับ ครับ อยากได้ฟัก ฟักมีครับ ฟักมีครับ บวก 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 บวกก็มีครับ บวกก็มี มะเขือก็มี ผักบุ้งก็มี จะทำอะไรล่ะ อ๋อ จะจัดงานเลี้ยงบุญ มาเลย มาเลย มาเอาเลย มาเอาเลย มี มี มีเยอะแยะ มีเยอะเยอะแยะเลย เดี๋ยวถ้าไม่พอเราไปเก็บตามบ้านกัน อ่า ได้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  เดี๋ยวเราไปกัน ครับครับ ได้ได้ครับ ได้ครับ
บ้านกำปงบูเกะในสมัยอดีต เป็นหนึ่งในเมืองโกตาบารู พื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านกำปงบูเกะเป็นพื้นที่ราบเชิงเขา ชาวบ้านส่วนใหญ่มาตั้งถิ่นฐานรกรากบนตีนเขา กำปงบูเกะสามารถแยกออกได้เป็นสองคำ นั่นคือคำว่าบูเกะหมายถึงภูเขา และคำว่ากำปง หมายถึงหมู่บ้าน นี่คือที่มาของคำว่ากำปงบูเกะ
ในหมู่บ้านมีการส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติแบ่งเป็นสามสร้าง สร้างที่หนึ่ง สร้างความมั่นคงทางอาหาร
มีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ลดค่าใช้จ่ายประจำวัน ปลูกตามสภาพพื้นที่ของครัวเรือนทุกครัวเรือน ในหมู่บ้านกำปงบูเกะมีการปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อย สิบ ชนิดต่อครัวเรือน โดยใช้พื้นที่ในบริเวณบ้าน และใช้ภาชนะที่ใช้แล้วนำมาใช้สำหรับปลูกพืชผักสวนครัว และนอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารของคนในครัวเรือน เช่น ไก่ เป็ด งัว ปลา หรืออื่นๆตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือน อีกทั้งยังมีการแปรรูปผลิตผล เพื่อเป็นการถนอมอาหารและใช้ประโยชน์ในครัวเรือนในรูปแบบต่างๆ มีการทำขนมพื้นบ้าน ในรูปแบบของขนมโบราณที่หากินได้ยาก เพื่อนำมารับประทานในเทศกาลต่างๆ
สร้างที่สอง สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน
ทางหมู่บ้านมีการบริหารจัดการขยะ คัดแยกขยะ และนำกลับมาใช้ซ้ำ มีจุดคัดแยกขยะที่เป็นส่วนรวมของหมู่บ้าน ซึ่งเงินที่ได้รับจากการจำหน่ายขยะ ได้นำมาใช้สำหรับกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน ในหมู่บ้านมีการจัดการบ้านเรือนที่เป็นระเบียบ สะอาด และถูกสุขอนามัย ทั้งบริเวณในบ้านและบริเวณนอกบ้าน ทุกครัวเรือนมีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด และมีการใช้เศษไม้ กิ่งไม้ ในการทำเชื้อเพลิง สามารถประหยัดและลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน น้ำที่ล้างจาน น้ำที่ซักผ้า นำมารดน้ำต้นไม้ เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า
สร้างที่สาม สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม
ทางหมู่บ้านกำปงบูเกะมีประชากรทุกคนนับถือศาสนาอิสลาม จึงมีการปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาอิสลาม เช่นการละหมาด การถือศีลอด และการเรียนอัลกุรอาน มีการปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน โดยมีจุดศูนย์รวมของหมู่บ้านกำปงบูเกะ นั่นคือมัสยิดประจำหมู่บ้าน หมู่บ้านกำปงบูเกะมีกิจกรรมด้านจิตอาสา ในเรื่องของการปลูกผัก ปลูกต้นไม้ บริเวณพื้นที่สาธารณะ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่สาธารณะของชาวบ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านกำปงบูเกะจะออกกำลังกายเป็นกิจวัตรประจำวัน และมีกิจกรรมกีฬาต่างๆ ที่จัดขึ้นในระดับหมู่บ้าน และตำบล ประจำจังหวัดเสมอ ได้แก่กีฬาฟุตบอล กีฬาวอลเลย์บอล ชักเกยอร์ เป็นต้น
ในส่วนบริหารของชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้
มีการบริหารงานโดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มจะมีเขตดังนี้ หนึ่ง หัวหน้าคุ้ม คือผู้ช่วยปรส และทีมงานจะมีด้วยพรบ อมส และคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นต้น มีกลุ่มองค์กรต่างๆ อาทิเช่น กลุ่มจักสานโกตา กลุ่มจักเย็บกระเป๋าผ้า กลุ่มจักเย็บเสื้อผ้า กลุ่มขนมโบราณกือปงโกตา และกลุ่มเยาวชนต้านภัยยาเสพติด หมู่บ้านกำปงบูเกะมีการนำข้อมูลหมู่บ้าน ข้อมูลจปท มาวิเคราะห์ถึงจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสและอุปสรรค ทำให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการของครัวเรือนของหมู่บ้าน เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยชุมชนมีการใช้แผนของชุมชน เป็นเครื่องมือในการบริหารการจัดการพัฒนาภายในหมู่บ้าน มีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสังเกตการณ์และแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นการบูรณาการร่วมกัน มีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต เพื่อหาข้อมูลที่มีประโยชน์ การประกาศประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย มีการใช้สื่อออนไลน์เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก ในการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากิจกรรมต่างๆ ผู้นำชุมชนได้เห็นถึงความสำคัญในการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยการเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดเห็นและตัดสินใจ
ในด้านเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง
มีกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน โดยมีกลุ่มเยาวชนบ้านกำปงบูเกะเป็นแกนหลักในการผลักดันหมู่บ้านให้เกิดการพัฒนา โดยการรวมกลุ่มการสร้างอิฐบล็อก เก้าอี้ปูนปั้น ทำให้เกิดรายได้เข้ามาในหมู่บ้าน และมีกลุ่มอาชีพอื่นๆ เช่น กลุ่มจักสานโกตา กลุ่มขนมโบราณกือปงโกตา กลุ่มตัดเย็บกระเป๋าผ้า กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า บ้านกำปงบูเกะมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในหมู่บ้านมีการรวมกลุ่มทางการเงิน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมเงิน และนำผลกำไรส่วนหนึ่งมาจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกและคนในชุมชน ได้แก่กองทุนซื่อสัตย์ กองทุนวลบาท และกองทุนปุโกปากัส มีการจัดกิจกรรมมอบสวัสดิการให้แก่คนในชุมชน เพื่อดูแลและช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีการจัดสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ประสบภัยต่างๆ ทำให้ประชาชนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
ด้านการประเมินหมู่บ้านของเศรษฐกิจพอเพียงของกรมพัฒนาชุมชน
ทางกรมพัฒนาชุมชนอำเภอได้ให้การสนับสนุนและส่งเสริมพัฒนาตามแนวทางพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ของกรมการพัฒนาชุมชน ผลการประเมินทั้งสิ้นสองครั้งมีคะแนนสูงขึ้น และอยู่ในระดับที่มั่งมีสีสุข
โครงการหรือนวัตกรรมสร้างสรรค์ภายในหมู่บ้าน
กลุ่มเยาวชนภายในบ้านกำปงบูเกะรวมตัวจากการส่งเสริมสนับสนุนของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้กลุ่มเยาวชนไม่เกิดการมั่วสุมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การสร้างอิฐบล็อกและเก้าอี้ปูนปั้นจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ เป็นกิจกรรมที่ริเริ่มสร้างสรรค์ เพราะการที่เยาวชนจะเกิดความสนใจและรวมกลุ่มกันนั้นถือเป็นเรื่องที่ยากมาก อีกทั้งรูปแบบของเก้าอี้ปูนปั้นนั้นมีรูปทรงที่มีเอกลักษณ์ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบ จากการนำเสนอในวันนี้นั้น จะเห็นได้ว่าชุมชนบ้านกำปงบูเกะมีความใส่ใจประชาชนทุกคนในหมู่บ้าน และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตภายในภาคหน้า ชุมชนบ้านกำปงบูเกะก็ยังคงมีความเข้มแข็ง และพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ขอบคุณครับ